สวัสดีค่ะเด็กๆขานะคะวันนี้เด็กๆขานะครับเคมีพี่ต้าลูกนะจะมาเฉลยข้อสอบนะครับเด็กๆขาสวนเคมีลูกนะครับปี65ลูกนะคะวันนี้คุณพี่มาเฉลยข้อที่30เท่าไหร่ลูกนะ37นะจะบอกเทคนิคดีๆในการคิดนะคะข้อนี้เด็กๆขาเขาบอกสารประกอบชนิดหนึ่งค่ะนะครับเป็นของแข็งสีขาวนะเด็กๆขานะของแข็งสีขาวคืออะไรล่ะนะคือแคลเซียมคาร์บอเนตนะลูกนะทำไมเจ้รู้ล่ะลูกนะคะเพราะเจ้ดู choice นะคะเด็กๆในหน้าขึ้นประกอบไปด้วยแคลเซียมนะคะประกอบไปด้วยอะไรอีกนะคะคาร์บอนออกซิเจนและไฮโดรใครคะไฮโดรเจนนะคะจากนั้นค่ะเด็กๆคะไปให้ความร้อนเด็กๆคะฟังเจ๊ดีนะถ้าให้ความร้อนลูก นะคะแคลเซียมคาร์บอเนตจะเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ลูกเสียงดัง คาร์บอนไดออกไซด์เด็กต้องทราบนะตรงนี้เด็กๆต้องทราบนะลูกและแคลเซียมออกไซด์ลูกเสียงดังออกไซด์ฉะนั้นแล้วตอนแรกนะเจ๊ก็จะเขียนใครลูกนะคะสมการเคมีลูกนะคะเขียนนะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตลูกนะคะ .NH2O ทำไมล่ะทำไมต้องเป็น NH2L เพราะเจ๊ไม่ทราบไงลูกว่ามี H2O กี่ตัว ใน choice มี6ตัวใน choice มี5ตัวมี3ตัวและมี2ตัวเจ๊ไม่ทราบเจ๊ก็เลยแทน N ไปก่อนนะคะเมื่อเอาไปเผาลูกนะคะการเผาลูกสมการเคมีจะเขียนเป็นเครื่องหมาย del ใครลูกนะฮะเดลต้าลูกนะคะตัวนี้ก็จะเกิดเป็นแคลเซียมออกไซด์คะตอบเจ๊ก่อนเร็วแคลเซียมออกไซด์ค่ะเด็กค่ะซึ่งเป็นของใครลูกของแข็งนะคะบวกคาร์บอนไดออกไซด์ลูกนะคะนะซึ่งเป็นก๊าซลูกนะคะและบวกใครลูกบวก NH2 ใครลูก NH2O นะครับเมื่อเด็กๆเขียนสมการเคมีอย่างเงี้ยได้แล้วนะครับมารยาทอย่างหนึ่งที่เด็กๆต้องมีเลยค่ะนะก็คือการเช็คใครลูกนะคะว่าสมการนี้เป็นไงลูกนะคะดุลหรือยังนะคะเด็กๆเช็คนะลูกแคลเซียมตรงนี้1ตัวและแคลเซียมฝั่งนี้ก็นะคะก็1ตัวลูกนะคะคาร์บอนตรงนี้1ตัวคาร์บอนตรงนี้ก็1ตัวลูกนะคะออกซิเจนฝั่งนี้ค่ะมี3ตัวเวลาเจ๊คิดออกซิเจนเจ๊คิดเฉพาะ ตัวที่มันไม่ก่อน้ำนะลูก เพราะน้ำเนี่ยเจ๊แยกไปเลยเนี่ยแม่น้ำมี NH2 คือมันเท่ากันแล้ว2ฝั่ง เห็นนะคาร์บอนตรงนี้เรามี3ตัวก็พอจะเช็คตัวนี้1ตัวตัวนี้2ตัวก็เป็นเท่าไหร่ลูกเสียงดัง3ตัวเส้นสมการดุลแล้ว นะคะโจทย์บอกว่าเด็กๆขานะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เท่าเกิดแคลเซียมออกไซด์ลูกเท่ากับ 26 จุดใครลูก จุด9% ค่ะ นะคะเอาไปเผาแล้วนะอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะนะคะ เด็กๆขาเกิดแคลเซียมออกไซด์ค่ะนะคะ 26.9 เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ลูกนะ 21 จุดใครลูกจุด1%นะคะเด็กๆขาที่เหลือจะเกิดใครคะตอบคุณพี่เกิดน้ำเด็กเช็คนะตรงนี้บวกกันลูกนะ2ตัวลูกนะคะ2ตัวนี้2ตัวนะรวมกันนะคะเจ๊คิดแล้วค่ะนะคะจะประมาณ40เท่าไหร่คะตอบเจ๊กัน48นี่ไงลูก20 20ได้40 6บวก1เป็น7แล้วก็จุด9กับจุด1เป็น1ไงลูกเลย40เท่าไหร่คะ48นะคะนั้น2ตัวนี้รวมกันเป็น 48% ฉะนั้นแล้วเด็กๆต้องคิดในใจเลยนะลูกน้ำต้องเป็น52ใครลูก 52% เอาใหม่นะ น้ำต้องเป็น50ใครลูก 52% คือหนูต้องไปลบจาก100เพราะ2ตัวนี้ค่ะรวมกันเป็น40เท่าไหร่คะตอบเจ้ก่อน48เคลียร์นะ โอเคนะเด็กๆเล็งไงหน้าขึ้นดูตามเจ้นะเดี๋ยวเจ้ให้เทคนิค2ตัวนี้รวมกันลูกจะเป็นตัวนี้ค่ะ ทันไหมลูกเอาใหม่นะแคลเซียมออกไซด์ค่ะเด็กๆค่ะกับคาร์บอนไดออกไซด์รวมกันจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต นะที่เหลือเป็นใครคะตอบเจ้ก่อนเร็วเป็นน้ำนะซึ่ง2ตัวนี้รวมกันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะตอบเจ้ก่อน48และน้ำค่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์คะตอบเจ้ก่อน52แสดงว่าในสูตรจะต้องมีน้ำมากกว่า2ตัวนี้ รวมกันลูก นะคะแน่นอนซึ่ง2ตัวนี้รวมกันมันก็คือแคลเซียมคาร์บอใครคะตอบเจ้ก่อนคาร์บอเนตเดี๋ยวเจ้เขียนข้างล่างนะลูก เดี๋ยวเจ้เขียนข้างล่างนะ2ตัวนี้รวมกันก็ต้องเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งมี40ใครคะตอบเจ้ก่อน48และมีน้ำอีกเท่ากับเท่าไหร่คะตอบเจ้ก่อนเร็ว 52% ทันไหมนั้นมวลของไอ้ลูกของน้ำย่อมมากกว่าแคลเซียมคาร์บอเนต นะคะเด็กๆขาใครที่เรียนกับเจ้มาแล้วจะทราบนะแคลเซียมหนัก40ลูก นะคะ คาร์บอนหนัก12ลูกออกซิเจนหนัก16 3ตัวหนัก48รวมกันแล้วค่ะนะคะ40บวก12บวก48รวมกันแล้วตัวนี้จะหนักเท่ากับเท่าไหร่ลูกเสียงดัง100กรัม ทันเจ้นะคะดังนั้นค่ะ100กรัมคิดเป็น 48% ที่ตามเจ้ดีๆนะให้ทันนะ100กรัมคิดเป็น 48% ดังนั้น 52% ย่อมมากกว่า100กรัม ทันหรือไม่ทันนะคะดังนั้น 52% ย่อมเป็นไงคะตอบเจ้กันเร็วย่อมมากกว่าใครคะมากกว่า100ใครลูก100กรัมเลยเช็คตามสูตร เด็กๆเลยเช็คนะดังนั้นน้ำต้องมากกว่า100กรัมนะลูก ซึ่งไปเช็คข้ององูลูกมีน้ำ2ตัวน้ำ1ตัวหนัก18 H2O อย่างเงี้ยนะลูกหนัก18นะ F หนักตัวละ1ลูกนะคะมี2ตัวหนัก2บวก16ลูกเป็น18น้ำ2ตัวเลยหนัก30เท่าไหร่ลูก36อุ้ย นะคะเราเช็คมาแล้วต้องมากกว่า100กรัมค่ะนะ36เราไม่เอานะน้ำ3ตัวลูกค้าเช็คค่ะถ้าหนัก50ใครคะตอบเจ้ก่อน54เจ้ไม่เอาเห็นไหมลูกนะคะน้ำ5ตัวลูกนะคะ18คูณ5ตอบ90ก็ยังไม่มากกว่า100ค่ะนะเจ๊ก็เป็นไงแล้วลูกไม่เอานะคะแต่เด็กๆขาไปดูข้อกอไก่ลูกน้ำ6ตัวลูกนะคะดูไปคูณนะน้ำ6ตัวหนูเอา6ลูกนะคะไปคูณ10เท่าไหร่คะตอบเจ๊ก่อนนะคะ18ลูกเด็กๆขานะคะ6ไปคูณ18หนูจะตอบ10ใครคะตอบเจ๊ก่อน108นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะนะเป็นข้อเดียวที่มากกว่าใครคะตอบเจ๊ก่อน มากกว่า100นะคะเด็กๆเลยตอบข้อไหนทันทีคะตอบเจ๊ก่อนตอบข้อกอไก่นะคะโอเคค่ะเด็กๆขานะคะนะช่วงนี้นะเราก็จะมาเฉลยข้อสอบไอ้ลูกนะคะสวนเคมีลูกนะคะจะเป็น part ไหนก็ตามลูกนะคะวันละ1ข้อนะคะเด็กๆขาคุณที่ฝากติดตามนะครับเพจของคุณพี่ค่ะนะคะเคมีพี่ต้าค่ะนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ